สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องป้องปาย อีนางเลิกงานอันนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ ไปต่องานที่สองกันค่ะ ไปต่องานใหม่พี่น้อง อีนางบ่ได้เปลี่ยนงานเด้อแต่ว่าไปรับจ็อบจ้ะ ไปรับจ็อบอาทิตย์หนึ่ง มื้อนี้ไปเรียนรู้งานมื้อแรก ใส่เสื้อผ้าหนาๆก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าจะออกจากออกข้างนอกมันหนาว ดูแลสุขภาพ คันป่วยนี่ก็เฮ็ดงานบ่ได้พี่น้อง อากาศหนาวก็พยายามเฮ็ดร่างกายให้มันอุ่น สิได้หลีกเลี่ยงการบ่สำบาย คันเราบ่สำบายนี่ มาเฮ็ดงาน ไอ้ หยุดงานนี่ โอ้ย เสียงานเสียเงินพี่น้องเอ้ย บ่สำบาย บ่สำบายทีนี่ คันหยุดงานนี่หยุดเบิดทุก เบิดทุกงานเนาะค่ะเนาะ จะมาหยุดงานหนึ่งไปเฮ็ดงานหนึ่งบ่ได้ คันหยุดเฮ็ดงานก็ต้องหยุดเบิด เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราบ่สำบายจั่งซี้นะ พอเราหยุดงานเราก็ยังได้เงินพี่น้องคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราหยุดอีกที่หนึ่งแล้วไปเฮ็ดอีกที่หนึ่งบ่ได้เนาะค่ะเนาะ พยายามเฮ็ดร่างกายให้มันอุ่น เตรียมตัวขับรถไปอีกเมืองหนึ่งค่ะ ขับประมาณสี่สิบนาทีนี่ล่ะ เมืองนี้นางก็ไปบ่อยอยู่ไปซื้อของไปซื้ออาหารไทยนั่นนะ แต่ว่าส่วนมากก็บ่ค่อยบ่ค่อยได้ขับเอง หรือบ่ก็ส่วนมากก็จะมีพ่อใหญ่นั่งไปนำจั่งซี้นะ แต่ว่าครั้งนี้อีนางไปเองเนาะค่ะเนาะ ขับไปเอง รถมันหลายอยู่ โอ้ย เลิกงานทุ่มหนึ่ง ทำความสะอาดคือกันนั่นล่ะพี่น้อง อีนาง <laughs> หนีบ่พ้นกับงานทำความสะอาดดอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานที่เฮ็ดง่ายที่สุดแล้วก็หาได้ง่ายที่สุดเนาะค่ะเนาะ ไปพร้อมแล้วใส่ชุดหมี สีชมพูแป๊ดค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ อันตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนมันก็จะสะท้อนแสงนี่เห็นบ่เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยมันสะท้อนแสงเนาะค่ะเนาะ อยู่เมืองนอกเมืองนานี่ความมืดช่วงหน้าหนาวนี่มันหลายพี่น้อง แล้วถนนหนทางมันบ่มีไฟเดะ มันบ่มีไฟข้างทางเลยนอกเสียจากว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือว่าถนนอ่าหน้าโรงเรียนหรือว่าถนนในหมู่บ้านจั่งซี้มันก็จะมีไฟอยู่ดวงสองดวงจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นถนนที่บ่มีบ้านคนบ่แม่นหมู่บ้านนี่ก็คือมันมืดมืดเบิดเลยเนาะค่ะเนาะ กล้องอีนางคือเป็นมัวมัว มันมืดเบิดเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราออกเราออกจากบ้านเนี่ยเขาจะต้องใส่อ่าแนวสะท้อนแสงพี่น้อง คันว่าผู้ใดที่ออกจากบ้านแล้วบ่มีแนวสะท้อนแสงก็ให้เปิดไฟฉายในโทรศัพท์ ให้เปิดไฟฉายก็คือให้รถที่เขาขับผ่านไปผ่านมามองเห็นว่ามีเอ่อมีคนมีคนเดินข้างทางนะประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเพราะว่าหยังเพราะว่าถ้าบ่งั้นมันเป็นอันตรายกับเราเพราะว่าคนขับรถน่ะเขามองบ่เห็นพี่น้องคะนึกออกบ่ล่ะทางโค้งมันหลายจั่งซี้นะเออเราก็ต้องแบบว่าใส่แบบว่าแนวสะท้อนแสงแหน่จักหน่อยค่ะ ไปค่ะอีนางเลิกงานตรงนี้แล้ว ไปต่อขับรถไปต่องานกันมื้อแรกก็บ่รู้ว่าสิเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะแต่ก็มีพี่คนไทยเขาสอนงานให้อยู่เนาะค่ะ ไป เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องค่ะ <laughs> ไปขับรถกัน ไปกับรถคู่ใจของอีนาง บุกเกิดมาเป็นรถอีนางนี่ต้องอดทนค่ะพี่น้องบุกน้ำลุยไฟ อีนางพาไปทางไหนก็ต้องไป ไปเฮ็ดงานทางใดก็ต้องไป <laughs> เฮ็ดแต่งานครับแต่รถบ่มีเวลาทำความสะอาดดอกพี่น้องเอ้ย คันว่ามื้อไหนบ่หยุดอีหลีนะ ก็บ่ได้ทำความสะอาดดอกจ้ะเบิ่งรถอีนางค่ะ โอ้ย ไปค่ะ มีแดดอยู่ค่ะ แต่ว่าแดดบ่ฮ้อนดอก มีแดด แดดบ่ฮ้อน แต่ว่าแสงแดดมันหลายค่ะ แสงมันหลายแล้วมันเฮ็ดให้เฮานี่แสบตา แสบตาแล้วก็ขับรถยากมาก ขับรถยากพี่น้อง แสง แสงมันส่องหน้าพอแสงมันส่องหน้าเฮาแม่นบ่เฮาจะมองบ่เห็นทางเลย เนาะค่ะเนาะมันมั่วไปเบิดเลยเนาะค่ะ ไปค่ะ ออกเดินทางกันแต่อีนางอ่า เอ้า ปิดประตูบ่สนิทพี่น้องครับ ประตูข้างหลัง ปิดประตูรถบ่สนิทไปปิดประตูใหม่ก่อน โอ้ยใส่ชุด ใส่ชุดหนาๆนี่มันก็เข้าออกรถนี่ก็ยากเด้ มาฮอดแล้วพี่น้อง แต่ว่าหาที่จอดรถที่ที่จอดรถมันหลายอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าเขาอนุญาตให้จอดได้โดนส่ำใด แต่บ่เป็นหยังดอกอีนางมาเฮ็ดงานสี่ชั่วโมงเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามอ่า เจ้าของร้านเขาว่าอีนางสามารถจอดได้โดนส่ำใดพี่น้อง กำลังสิย่างขึ้นไปร้าน <laughs> พี่น้อง ลบสิบเอ็ดองศา สุดยอด ลบสิบเอ็ดองศานะจ๊ะวันนี้ ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย มาถึงที่ทำงานแล้วจ้า โอ้ย เรื่องบรรยากาศค่ะพี่น้องเอ้ย หกโมงตีห้าห้าสิบห้านาที โอ้ยอีนางละเมื่อยพี่น้องเอ้ย <coughs> เมื่อวานนี่ไปฝึกงานเนาะค่ะเนาะ ไปฝึกงานที่ใหม่อยู่ร้านเบเกอรี่ทำความสะอาดอะนะ พี่ พี่คนไทยคนที่เขาเลยเฮ็ดอยู่นะเขาสอนงานให้ เราสอนงานชนิดที่แบบว่า เราเฮ็ดให้เบิ่งก่อนซุอย่างให้อีนางนี่นั่งเบิ่งแล้วก็เดินตามเบิ่งคือเบิ่งอะ คือเบิ่งอะ แล้วบอกบ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดพี่สิเฮ็ดให้เบิ่งว่าซั่นแหละ แล้วก็เฮ็ดให้เบิ่งอีหลีพี่น้องค่ะ แต่ก็ม่วนอยู่ค่ะงานบ่งานบ่ยากดอกม่วนอยู่ งานบ่ยากดอก แต่ว่าได้เล่นน้ำอยู่ได้ขัดพื้นขัดพื้นก็คือขัดพื้นอีหลีจ้ะ แต่งานง่ายๆค่ะเบิ่งแล้วงานง่ายๆเฮ็ดสี่ชั่วโมง แถมได้ขนมปังมากินพร้อมพี่น้องขนมปังที่ว่าเขาเฮ็ดขายเขาร้านเบเกอรี่เขาเฮ็ดขนมปังขายมื้อมื้อต่อมื้อเลยเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามื้อนี้ขายบ่เบิด เขาก็จะพอตอนปิดร้านเขาเขาก็จะเอาขนมปังที่ขายบ่เบิดในมื้อนั้นเอาไปเฮ็ดลดราคาในมื้ออื่น มื้ออื่นขายอ่าของลดราคาครึ่งมื้อ พอครึ่งมื้อแล้วขายบ่เบิดเขาก็สิโละโละออก แต่เขาบ่ได้ถิ่มเด้พี่น้องคะเพราะว่าขนมปังมันเฮ็ดมื้อต่อมื้ออยู่แล้ว เขาบ่เขาบ่ได้โละถิ่ม เขาจะเก็บสะสม รวมๆกันเอาไว้แล้วก็จะมีคนมาเอาไปแจกจ่ายให้กับคนยากไร้นะแม่พี่น้อง คนขาดแคลนนะคนบ่มีกินนะ <sighs> เมื่อย แต่ว่าประเทศ ประเทศนอร์เวย์นี่ก็มีเด้พี่น้องขาอ่าคนคนจนก็มี คนยากไร้คนบ่มีบ่มีกินบ่มีที่อยู่ก็มีเขาจะมีเป็นแบบว่า สำนักงานสำนักงานหนึ่งอ่ะให้คนแบบว่าคนจนคนพเนจรอิหยังก็สร้าง ไปอยู่ไปกินไปเอาของกินในนั้น จั่งซี้น่ะพี่น้องโอ้ยนางเมื่อย ใส่ชุดหนาๆแล้วก็ย่างไปย่างขึ้นมอนำเว้าไปนำมันเมื่อยพี่น้องแล้วก็ ลมพัดนำ โอ้ย เมื่อวานนี่ก็ได้ขนมปังกลับมาให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ดีใจซั่นว่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ไปเฮ็ดต่ออีกเนาะค่ะเนาะไปไปต่อ บ่เป็นหยังหรอกมื้อนี้วันศุกร์แล้วมื้ออื่นนอนตื่นสวยๆเอาพี่น้อง <laughs> โอ้ยหนาวลบสิบเอ็ดองศาพี่น้องอีนางเขาฟ้าวย่างก่อนหนาวหนาวมาก